<laughs>
Put your hand where I
กูขอ กระเป๋าตังค์มึงหน่อยได้ไหม
Sorry,
ไม่ได้ล่ะ
following a lady's lead just isn't my style.
ฉันจะ ไปเก็บเงินซื้อ RE4 Remake
Put them up now.
กูบอกว่าขอตังค์หน่อย กูไม่ให้ มึงไปซื้ออะไร กูซื้อลิปสติกยังไงอะ ฮ่าฮ่าฮ่า ฮะลิปสติกเหรอ กูจะเก็บตังค์ซื้อเกมเว้ย เกมอะราคาถูกมากกว่าลิปสติกของมึงอีก กูบอกว่ากูชอบลิปสติกอะไอ้หนุ่ม
Bit of advice.
คราวหลังอะ
Knives next time.
ประหยัดตังค์หน่อยได้ไหม เพราะว่าผัวโมโหมากเลยว่า
Never close.
เพราะว่าเอาตังค์มึงออกไป ตังค์กูเป็นของกูแล้ว
Leon.
ดีออน
Long time no see.
กูอยากซื้อลิปสติกอะ
Ada.
เอเด้อ
So it is true.
เชี่ยถ่ายตังค์กูทุกตอนเลยแล้วมึงอะ
True.
ถ่ายตังค์อะไร ฉันไม่ได้ถ่ายตังค์เลยนะ
You,
เธออะขโมยตังค์ฉันโดยไม่ขอรับ
and with
อนุญาต
I see you've been doing your homework.
ทำไมอะฉันกูอยากซื้อตังค์แค่นั้นเอง
Ada.
ทำไมเอด้า
What's it to you?
ก็ฉันอยากซื้อลิปสติก อะ
Why are you here?
ลิปสติกมันถูกอะไรขนาดนั้นเลยเหรอ
Show up like this.
ฮะ เกมมันราคาถูกตั้งเยอะ เฮ้อ มึงลองถามตัวเองดูหน่อยสิ เอ้ย ตังค์มึง
See you around.
<laughs> กูขอตังค์มึงแล้วกันนะ เอด้า แม่งขโมยตังค์กูอีกแล้ว